นาซาพบน้ำบนผิวดวงจันทร์ คาดว่ามีมากพอใช้ตั้งฐานที่มั่นระยะยาว เครื่องบินสังเกตการณ์ดาราศาสตร์ในชั้นบรรยากาศโลกชั้นสตราโตสเฟียร์หรือโซเฟียขององค์กรนาซาตรวจพบโมเลกุลบนผิวดวงจันทร์ด้านสว่างที่แสงอาทิตย์ส่องถึงโดยเป็นการค้นพบครั้งสำคัญที่ชี้ว่าอาจมีน้ำกระจายตัวอยู่ไปทั่วทุกหนแห่งบนผิวของดวงจันทร์ในระดับที่ตื้นของดาวซึ่งง่ายต่อการนำมาใช้ประโยชน์และเพียงพอต่อการตั้งฐานที่มั่นของมนุษย์บนดวงจันทร์ ก่อนหน้านี้นักวิทยาศาสตร์ค้นพบแหล่งน้ำบนดวงจันทร์จำนวนหนึ่งซึ่งมีเฉพาะแต่ในแอ่งหลุมลึกที่มืดและหนาวเย็นของดวงจันทร์ด้านไกลเท่านั้นโดยน้ำมักจะอยู่ในรูปของน้ำแข็งและสกัดน้ำออกมาใช้ประโยชน์ได้ยากอย่างไรก็ตามครั้งนี้นาซาพบโมเลกุลน้ำบนพื้นผิวของแอ่งหลุมคาเวียสบริเวณใกล้กับขั้วใต้ของดาวซึ่งเป็นหลุมอุกกาบาตที่มีขนาดใหญ่ที่สุดแห่งหนึ่งบนดวงจันทร์และสามารถมองเห็นได้จากโลก เครื่องบินสังเกตการณ์ดาราศาสตร์โซเฟียซึ่งเป็นเครื่องบินโบอิ้ง 747 SP ที่ติดตั้งกล้องโทรทัศน์รังสีอินฟราเรดได้ตรวจพบการสะท้อนรังสีที่มีความร้อนที่เป็นเอกลักษณ์ของโมเลกุลน้ำในบริเวณดังกล่าวรายงานการค้นพบข้างต้นซึ่งตีพิมพ์ในวารสาร Nature Astronomy ระบุว่าปริมาณน้ำที่พบบนผิวดวงจันทร์ครั้งนี้มีอยู่โดยเฉลี่ย 12 ออนซ์หรือเท่ากับน้ำดื่ม1ขวดเล็กในเนื้อดินทุก1ลูกบาศก์เมตรซึ่งถือว่าปริมาณน้อยมากๆโดยโมเลกุลน้ำที่พบบนผิวของทะเลทรายซาฮารายังมีมากกว่า100เท่าแต่ถึงกระนั้นก็ตามการค้นพบน้ำที่มีรูปแบบพิเศษนี้ทำให้เชื่อได้ว่าเรามีทรัพยากรน้ำบนดวงจันทร์ที่พร้อมนำมาใช้ประโยชน์ได้มากกว่าที่คิดและน่าจะมีปริมาณเพียงพอต่อการตั้งฐานที่มั่นสำรวจดวงจันทร์ในระยะยาวอันจะเป็นปัจจัยเกื้อหนุนแก่โครงการอาร์เทมิสของนาซาที่จะส่งมนุษย์กลับไปเหยียบดวงจันทร์อีกครั้งในปี 2024 แม้จะยังไม่ทราบชัดเจนว่าโมเลกุลน้ำบนผิวดวงจันทร์มาจากไหน และคงสภาพอยู่ในสภาวะไร้บรรยากาศปกคลุมได้อย่างไร แต่มีความเป็นไปได้ว่ามันอาจจะเป็นสะเก็ดของดาวขนาดเล็กที่พุ่งชนพื้นผิวดาว หรือก่อตัวขึ้นจากปฏิกิริยาระหว่างอนุภาคพลังงานสูงที่ปลดปล่อยมาจากดวงอาทิตย์ โมเลกุลน้ำดังกล่าวอาจถูกเก็บกักไว้ในเม็ดแก้วเล็กๆที่ปะปนอยู่บนเนื้อดินบนดวงจันทร์ หรือถูกเก็บรักษาไว้กับดักเย็น ซึ่งเป็นบริเวณที่อยู่ในเงามืดอย่างถาวรตรงขั้วเหนือและขั้วใต้ของดาว โดยประมาณการว่าพื้นที่เก็บน้ำได้ลักษณะนี้มีอยู่ถึง 40,000 ตารางกิโลเมตรบนดวงจันทร์ อย่างไรก็ตามในอนาคตข้างหน้า มนุษย์ของเราก็กำลังวางแผนที่จะไปตั้งฐานอยู่ที่ดวงจันทร์ เพื่อศึกษาทั้งวิทยาศาสตร์ ดาราศาสตร์ และความเป็นอยู่ของมนุษย์ และถ้าเกิดอนาคตข้างหน้ามาถึงจริงๆ น้ำในดวงจันทร์ถึงแม้ว่าอาจจะมีปริมาณที่น้อยตามที่เราได้สังเกตการณ์จากข้อมูลมา แต่อย่างน้อยก็เป็นสัญญาณที่ดีว่าในดวงจันทร์มีทรัพยากรที่ทำให้เราสามารถดำรงชีวิตอยู่ได้ อาจจะไม่มากมาย แต่สามารถดำรงชีวิตอยู่ได้ในสภาวะบรรยากาศเช่นนั้นก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีมากๆแล้ว สำหรับใครที่ชอบคอนเทนต์ลักษณะนี้ฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับดาวลูกเป็ดด้วย และที่สำคัญอย่าลืมคอมเมนต์ด้านล่างพูดคุยกับเป็ดได้สำหรับคลิปหน้าจะมีเนื้อหาสาระดีๆอะไรมานำเสนอให้ทุกท่านได้ชมกัน ฝากติดตามกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้เป็ดต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ ด้านไกลของดวงจันทร์ ประวัติศาสตร์ของการสำรวจมุมที่ไม่มีใครเคยเห็น ดวงจันทร์และดวงอาทิตย์คือสองวัตถุที่มนุษย์รู้จักดีที่สุด อันที่จริงมนุษย์เข้าใจว่าวัตถุบนท้องฟ้าสองชิ้นนี้เป็นทรงกลม จึงไม่น่าแปลกที่โลกจะมีทรงกลมเช่นเดียวกัน ก่อนที่มนุษย์จะมาเชื่อเรื่องโลกแบนอีกครั้งในช่วงที่ศาสนามีอิทธิพล มีใครเคยตั้งคำถามบ้างหรือไม่ว่าแล้วด้านหลังของดวงจันทร์หน้าตาเป็นอย่างไร แต่ก็ยังไม่เจอสักเรื่องราวที่จะจดบันทึก แต่ก็มีสิ่งที่น่าสนใจอยู่ นักปราชญ์ชาวกรีกในปีค.ศ.ที่ 46 ได้ตั้งข้อสังเกตว่าที่เราเห็นดวงจันทร์สว่างไม่เท่ากันในแต่ละจุด มันเป็นเพราะว่าหลุมที่ยุบลงไป และแสงสว่างส่องไปไม่ถึง กล่าวคือหน้าของดวงจันทร์ไม่ได้สม่ำเสมอ นั่นเป็นข้อสังเกตที่ฉลาดมาก และแม้ว่าในทางยุโรปยุคกลางจะมีความเชื่อว่าดวงจันทร์เป็นผิวเรียบเนียนสนิท กาลิเลโอกลับใช้กล้องโทรทัศน์ที่เขาประดิษฐ์ขึ้นส่องไปดูดวงจันทร์แล้วพบว่าบนดวงจันทร์นั้นเต็มไปด้วยหลุมและบ่อมากมาย เหมือนที่มีคนเคยตั้งข้อสังเกตไว้นานนับพันปีก่อนหน้านี้ หลังจากนั้นได้มีการพยายามทำแผนที่ของหลุมดวงจันทร์มาโดยตลอด เนื่องจากดวงจันทร์นั้นหันด้านเดียวเสมอมายังโลกทำให้เราไม่มีโอกาสได้ศึกษาด้านหลังของดวงจันทร์เลย เราเรียกปรากฏการณ์แบบนี้ว่า Tidal Lock ปรากฏการณ์นี้ไม่ได้เกิดขึ้นเฉพาะดวงจันทร์และโลก แต่ในระบบอื่นๆก็ยังมี Tidal Lock รูปแบบต่างๆที่น่าสนใจ อย่างดวงจันทร์ของดาวพลูโต ทั้งคู่โคจรแบบ Tidal Lock ซึ่งกันและกัน ทำให้ถ้าเราไปยืนบนดาวพลูโต เราจะเห็นดวงจันทร์อยู่ตำแหน่งเดิมบนท้องฟ้าเสมอ และดวงจันทร์จะปรากฏแค่ฝั่งเดียวฝั่งหนึ่งของดาวเท่านั้น ด้วยเหตุนี้เองเวลานับพันปีแต่กลับทำให้เราทำแผนที่ดวงจันทร์ได้แค่ 59% เท่านั้น และคงไม่มีวิธีไหนที่จะทำให้เราได้เห็นด้านหลังของดวงจันทร์ได้นอกจากการส่งยานไปสำรวจด้วยตัวเอง อันที่จริงก็ไม่มีใครเคยเห็นโลกจากอวกาศเหมือนกัน จนเมื่อปี 1946 ซึ่งเป็นเวลาราว 14 เดือนหลังจากสงครามโลกครั้งที่ 2 ได้มีการติดกล้องขึ้นไปกับจรวด V2 ทำให้เราได้ภาพถ่ายแรกของโลกจากอวกาศ ถ้าใครเคยอ่านบทความเรื่องนี้ประวัติศาสตร์จรวดจะรู้ว่าช่วงนั้นเป็นช่วงที่สหรัฐอเมริกากับโซเวียตแข่งกันเดินทางไปอวกาศ และพัฒนาจรวดและยานอวกาศต่างๆขึ้นมา สปุตนิก 1 ดาวเทียมดวงแรกถูกส่งขึ้นไปเมื่อปี 1957 แต่ด้วยข้อจำกัดด้านน้ำหนักทำให้มันไม่สามารถติดกล้องถ่ายรูปไปได้ ดาวเทียมดวงแรกที่ถ่ายรูปโลกมาจากวงโคจรได้สำเร็จคือ Explorer 6 ในปี 1959 แต่ว่ารูปภาพนั้นไม่สมบูรณ์และดูไม่ได้เรื่องเอาเลย ภาพถ่ายดีๆของโลกครั้งแรกเกิดขึ้นจากยานไทโลส 1 ที่ออกแบบมาให้เป็นดาวเทียมตรวจสภาพอากาศในปี 1960 ซึ่งภาพที่ได้ก็ดูรู้เรื่องว่าเป็นภาพถ่ายดาวเทียม เทคนิคในการส่งกลับมาที่อเมริกาใช้คือเทคนิค Television Camera แต่เนื่องจากภาพถ่ายของไทโลสนั้นดูไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่ เมื่อเทียบกับในปี 1959 ที่สหภาพโซเวียตกลายเป็นผู้ชนะในการส่งยานอวกาศลำแรกในการถ่ายภาพดวงจันทร์ในวันที่ 6 ตุลาคม 1959 เทคนิคของโซเวียตใช้นั้นไม่เหมือนกับอเมริกา คืออเมริกาใช้กล้องกึ่งดิจิตอลในการถ่าย แต่โซเวียตใช้กล้องฟิล์มถ่าย แล้วออกแบบระบบยานให้สามารถล้างฟิล์มได้อัตโนมัติ แล้วเสกฟิล์มส่งกลับมายังโลก ทำให้เราได้ภาพถ่ายด้านหลังของดวงจันทร์ภาพแรกในประวัติศาสตร์ จริงๆแล้วภาพถ่ายยุคแรกๆของดวงจันทร์ไม่ได้ชัดขนาดนี้ แต่ทางนาซามีโครงการที่จะนำภาพเดิมๆมาจากข้อมูลชุดเดิม มาปรับปรุงให้ชัดเจนขึ้นรวมถึงภาพของลูน่า 3 ด้วย สหภาพโซเวียตได้ส่งยานไปดวงจันทร์อีกหลายต่อหลายครั้ง ในปี 1965 ยานซอน 3 ของโซเวียตก็ได้บินผ่านด้านไกลของดวงจันทร์ และถ่ายภาพส่งกลับมาไม่ต่ำกว่า 25 ภาพ หลังจากนั้นในปี 1962 นาซาก็ได้ส่งยานเรนเจอร์ 4 ไปพุ่งชนด้านมืดของดวงจันทร์ แต่การพุ่งชนครั้งนั้นไม่ได้อะไรเลย เนื่องจากข้อมูลของนาซาอยากได้ส่งกลับมานั้นไม่ทัน แต่ยานเรนเจอร์ก็ได้กลายเป็นยานลำแรกของสหรัฐอเมริกาที่ไปสัมผัสกับวัตถุนอกโลก หลังจากนั้นการถ่ายภาพด้านไกลของดวงจันทร์ก็ไม่น่าจะใช่เรื่องยากอีกต่อไป เนื่องจากเราสามารถส่งยานอวกาศไปโคจรรอบดวงจันทร์ได้อย่างแม่นยำ โดยยานอวกาศลำแรกที่โคจรรอบดวงจันทร์คือลูน่า 10 ของสหภาพโซเวียตที่เดินทางไปโคจรในเดือนมีนาคม 1966 เป็นระยะเวลากว่า 3 ปี ก่อนที่สหรัฐอเมริกาจะส่งมนุษย์ไปลงบนดวงจันทร์ ตามมาด้วยลูน่าที่เดินตามไปติดๆในเดือนสิงหาคมปีเดียวกัน เพื่อทำแผนที่ดวงจันทร์เตรียมพร้อมสำหรับการไปลงจอดอพอลโล มนุษย์กลุ่มแรกที่เห็นดวงจันทร์ด้านไกลด้วยสายตาตัวเองคือผู้เดินทางไปกับภารกิจอพอลโล 8 ซึ่งเป็นการทดสอบความพร้อมให้กับโครงการอพอลโลในการส่งนักบินอวกาศไปลงจอดบนดวงจันทร์จริงๆ ได้ถ่ายภาพหนึ่งที่โด่งดังนั่นก็คือภาพที่โลกกำลังขึ้น และพวกเขาก็ได้ถ่ายภาพด้านไกลของดวงจันทร์กลับมาด้วยจำนวนหนึ่ง ในขณะที่พวกเขาโคจรอ้อมไปด้านหลัง และส่งภาพถ่ายเหล่านั้นกลับมายังโลก ในภารกิจอพอลโล 11 และภารกิจอพอลโล 17 ไม่มีนักบินอวกาศคนไหนเคยย่างเท้าลงไปดินแดนฝั่งไกลของดวงจันทร์มาก่อน เหมือนอีกคำที่เรียกว่าด้านไกลของดวงจันทร์ เหตุผลคือเมื่อเราอยู่ด้านไกลของดวงจันทร์ เราจะไม่สามารถส่งสัญญาณกลับมายังโลกได้ นักบินอวกาศจึงลงจอดได้เฉพาะด้านหน้าของดวงจันทร์เท่านั้น ซึ่งเป็นด้านที่หันเข้ามาหาโลก และเพื่อความปลอดภัยของนักบินอวกาศด้วย อีกเหตุผลหนึ่งก็คือณตอนนั้นเรายังไม่มีแผนที่ดวงจันทร์ด้านไกลที่ละเอียดพอที่จะกำหนดจุดลงจอดได้ การจะลงจอดที่ด้านไกลของดวงจันทร์นั้นมีความเสี่ยงค่อนข้างมาก เพราะเรายังไม่รู้จักมันมากพอ จนสุดท้ายแม้แต่มนุษย์ที่เดินทางไปเหยียบดวงจันทร์มากถึง 12 คน แต่ก็ยังไม่เคยมีใครเดินไปสำรวจด้านไกลของดวงจันทร์ด้วยตัวเองมาก่อน ล่าสุดในปี 2019 จีนได้กลายเป็นชาติแรกที่ทำลายทุกข้อจำกัด ได้ส่งยานไปลงจอดสำรวจด้านไกลของดวงจันทร์ได้สำเร็จ ซึ่งนับว่าเป็นเรื่องที่น่าทึ่งมาก เพราะยานไม่สามารถติดต่อสื่อสารกับโลกได้ แต่สิ่งที่จีนทำคือ จีนส่งดาวเทียมหนึ่งดวงไปโคจรณจุด L2 ซึ่งเป็นจุดที่แรงโน้มถ่วงระหว่างโลกกับดวงจันทร์หักล้างกันจนทำให้ยานไปอยู่ตรงนั้นเหมือนกับตกอยู่ในหลุมของสนามแรงโน้มถ่วง และมันจะอยู่ตรงนั้นไม่ไปไหน ซึ่งนับว่ายากมาก แต่จีนก็เก่งฟิสิกส์พอที่จะสามารถทำได้ และณจุด L4 นี้เองอยู่เยื้องๆระหว่างด้านไกลของดวงจันทร์กับโลก ทำให้ยานฉางเอ๋ย 4 สามารถส่งข้อมูลกลับมายังโลกได้ผ่านดาวเทียม และส่งต่อมายังโลก ทุกการสำรวจด้านไกลของดวงจันทร์นั้นไม่ใช่เรื่องยากอีกต่อไป น่าตื่นเต้นที่เรากำลังอยู่ในยุคที่มนุษย์ใช้เวลาไม่เกิน 100 ปี แต่สามารถเรียนรู้อะไรได้มากมาย และตอบคำถามที่เราเฝ้าถามกันมานานนับพันปีอย่าง มีอะไรอยู่ด้านหลังของดวงจันทร์ก็ได้ และสุดท้ายไม่ว่าจะเรียกมันว่าอะไร ด้านไกลของดวงจันทร์ หรือด้านมืดของดวงจันทร์ สุดท้ายแล้วณตอนนี้ก็ไม่มีอะไรเป็นปริศนาอีกต่อไป หวังว่าข้อมูลดีๆเหล่านี้จะเป็นประโยชน์ต่อทุกคนไม่มากก็น้อย สำหรับใครที่ชอบคลิปวิดีโอนี้ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้กับช่องดาวลูกเป็ดด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ดาวลูกเป็ดต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ